กลุ่มเฮือนอีสานที่เห็นอยู่นี้มีทั้งหมด ยี่สิบหก หลัง เป็นตัวแทนเฮือนอีสานจาก ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดขอนแก่น เฮือนทั้งหมดตั้งอยู่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีพิธีเปิดและขึ้นบ้านใหม่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เฮือนแต่ละหลังปลูกสร้างตามแบบฉบับเฮือนไทยอีสาน ที่คนอีสานสมัยก่อนอยู่อาศัย โดยเป็นเฮือนไม้ใต้ถุนสูง ด้านบนมีเฮือนครัว ห้องนอน ชานบ้าน บางหลังมีเฮือนตูบต่อเล้า เพื่อแสดงให้เห็นวิถีชีวิตของคนอีสานสมัยก่อน ที่ใช้ประโยชน์บ้านทุกพื้นที่อย่างเต็มที่ ส่วนการปลูกสร้างเรือนนั้น เน้นปลูกตามทิศทางลมไม่ขวางตะวัน เพราะจะทำให้ลมไม่พัดผ่าน แถมคนอีสานยังบอกว่าหากปลูกบ้านขวางทางลมจะคลำอีกด้วย
ใต้ถุนบ้านตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่นั่งกินข้าวบ้างที่เก็บสิ่งเก็บของ
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะตอนกลางวันนี่นะแดดมันร้อนใช่ไหมอีสานเราเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็มาอยู่ข้างล่างมันจะกลายเป็นอะไรกลายเป็นเพดานในการกั้นแสงแดดโดยอัตโนมัติมาอยู่ข้างล่างมันจะเย็น
อ๋อ ค่ะ
แล้วสังเกตเรือนอีสานเนี่ยนะอ่าเขาเขาจะปลูกคือต้องชมภูมิปัญญามรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เขาปลูกเขามีทิศมีทางมีฮีตมีคองเช่นบ้านเนี่ยอย่าปลูกขวางตะวันตะวันตกตะวันออกใช่ไหม
อื ม ค่ะ
ต้องปลูกตามแนวนอนสมมติอย่างเงี้ยนะอ่า
ค่ะค่ะ
เขามีความเชื่อว่าเขาเชื่อว่าตะวันพระอาทิตย์นี่คือแหล่งที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจ
อืม
คืออย่าไปขวาง
อย่าไปขวาง
อำนาจมันจะพังเพราะอำนาจเราสู้ไม่ได้ใช่ไหมเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็ ก็ทำหันหน้าไปทางตะวันตกตะวันออก
สำหรับคนอีสานแล้ว การปลูกบ้านเรือนถือเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สืบต่อกันมายาวนาน เฮือนแต่ละหลังจะต้องมีพื้นที่ใช้สอยของครัวเรือนที่เชื่อมโยงกับคนที่อยู่ หน้าบ้านและพื้นที่รอบๆบ้านสามารถปลูกพืชผักเอาไว้อยู่กินได้ เพราะสมัยโบราณไม่มีการซื้อขายมีแต่การแบ่งปัน
การสร้างบ้านคนอีสานนี่ <coughs> คือเฮ็ดแบบว่าตามฮีตตามข้องของคนอีสานเฮ็ดเฮือนขึ้นมาในโบราณเฮามันบ่มีตะปูเด้ทุกคน
ค่ะ
ใส่ไม้เป็นน็อตเจาะเอาหวายมัด
อืม ค่ะ ค่ะ
โบราณนั่นครับ
ค่ะโบราณแท้ๆค่ะ
แล้ว เอ่อมุงหญ้าครับ
ค่ะ
แล้วเป็นเฮือนโบราณสูงเสนาสูงมาต่อมาดึงพอมุงหญ้ามุงไม้
ค่ะ
บางคนก็มีเงินแน่ก็เอาไม้มาเฮ็ดเป็นหลังคาเลย มันต้องมี ความเชื่อว่าอยู่เฮียนยาวไม่อยู่เฮียนใหญ่ มีขี้ไฟพร้อมนะครับ
ขี่ไฟพร้อมอืม
ขี้ไฟมาถึงครัว
ค่ะ
ครัวต้องอยู่บนบ้านเนี่ย
โอ้ค่ะ
บ่ได้อยู่ตาราง
ค่ะ
ลุกขึ้นมาได้ดังไฟเลยบ่ต้องลงมาข้างล่าง
โอ้ค่ะค่ะ
เฮ็ดเฮือนไฟต่างหากแล้วก็มีก้อนเสามีเตาขี้ไฟ
ค่ะ ค่ะ
มีเตาดังอยู่หั่นเลยควรอุดอูเบิดละเฮาสมัยสมัยอยู่บ่ได้ละ
ค่ะค่ะ
ควรมันอูดเบิดบ้านเลยเสื้อผ้ามันก็อาจจะดำยังได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตารางมันจะมีงัวมีควายอยู่
โอ้ค่ะ
ก็บ่เหมาะสมกับที่มาการมาเฮ็ดครัวตารางนะครับโบราณนั่นน่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
ต้องอาศัยว่าต้องมีงัวมีควายมาผูกไว้ตารางมีหมูมีหมาอยู่
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับก็เลยเฮ็ดครัวทั้งเฮือน แล้วก็มีซ่านแดดครับ
ซ่านแดดค่ะ
ซ่านต้องมีแดด ตากผ้าตากแพร่นั่งตากแดดได้ว่าเป็นมุ้งนี่เบิดคือทุกมือนี่
ค่ะ
ตารางสูงสูงให้ลมพัดให้มันโกก ย่ำขึ้นมาลมมายุ่งก็ไม่ได้กันงัวกันคุ้ยแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
มัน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 มีความเสื่อหลายอย่าง แล้วความเสื่อว่าถ้าเขาเฮ็ดดีเลยนั่นน่ะมันเป็นให้ หมายถึงว่า อยากดีไรมันให้อยากได้ไรมันตาย คือบ่ให้
อืม
บ่ให้อายุ อายุยืนมันก็ว่า อยากดีไรมันให้อยากได้ไรมันตายอยากมีไม่ไม่น่ะมันเลยตายก่อนมันเลยบ่มี
โอ
โบราณถือแต่ย่านตาย
้ โอ้
ย่านตายครับไอ้มัน
ค่ะ
บัดนี้เฮือนอยู่อ่า ขอนแก่นที่สั่งอยู่เนี่ยมันเป็นเฮือนแบบคนรุ่นกลาง
ค่ะ
กับรุ่นดีขึ้น
อืม สำหรับเฮือนอีสานไทยขอนแก่นทั้ง ยี่สิบหก หลังนี้ ดำเนินการปลูกสร้างโดยนายอำเภอแต่ละอำเภอ พร้อมด้วยปราชญ์ชุมชน ช่างฝีมือของชุมชน แต่ละชุมชน มีการลงเสาเอกเสาโท เพื่อความเป็นสิริมงคล มีการขึ้นบ้านใหม่ของเฮือนแต่ละหลังของแต่ละอำเภอ ก่อนที่จังหวัดจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่รวมอีกครั้ง สำหรับการสร้างเรือนไม้โบราณของอำเภอเมืองขอนแก่น มีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งเป็นปัจจัยก่อให้เกิดความหลากหลาย และการปรับตัวของรูปแบบบ้านเรือนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรือนหลังนี้เป็นเรือนประยุกต์รูปแบบอีสาน ทั้งในส่วนของตัวเรือนรูปทรงหลังคา และการวางผังเรือน โดยยกใต้ถุนเรือนสูงขึ้นเพื่อให้เข้าไปใช้งานได้สะดวก เสาไม้ใต้ถุนเรือน วางบนฐานไม่มีฝังดิน ลักษณะบันได ขึ้นเรือนมีชานพักและราวจับ ลักษณะหลังคาทรงปั้นหยา จั่วแฝด ซึ่งเกิดจากการผสมผสาน ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมในการสร้างที่อยู่อาศัยแบบดั้งเดิมของท้องถิ่น ร่วมกับการรับรูปแบบ เรือนที่อยู่อาศัยมาจากภายนอกตามสมัยนิยม ซึ่งการดำเนินการสร้างเรือนไม้โบราณในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนแรงงานช่างไม้อาสาจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองขอนแก่น ทั้ง สิบเจ็ด ตำบล ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนดำเนินการสร้างเรือนไม้โบราณ จนสำเร็จลุล่วงตามแบบแปลนที่กำหนดไว้ โดยไม่มีค่าจ้างแรงงานแต่อย่างใด นับเป็นการแสดงออกถึงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแห่งความเอื้อเฟื้อและเกื้อกูลต่อกันของคนอีสานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฮือนทั้งหมดนี้จะจัดแสดงในงานเทศกาลไหมและประเพณีผูกเสี่ยวขอนแก่น ซอฟต์พาวเวอร์ ที่ทางจังหวัดขอนแก่นได้จัดขึ้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม และพอเสร็จสิ้นงานเทศกาลไหม เฮือนทุกหลังจะยังจัดแสดงต่อไปอีก เพื่อใช้เป็นแลนด์มาร์คของเมืองขอนแก่น และเป็นการนำเสนอภูมิปัญญาของคนอีสานผ่านเฮือนโบราณที่จัดวางอยู่นี้